โอเคแข็งหลายวันแล้ว
โอ้โห ประธานท่านท่านสทเชิญอุ้ย
มีฝาประกอบ
ฝาประกอบ
ไอ้นี่ฐาน
ไม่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 ลองลองไป
ก็เห็นที่วัดกำนันที่วัดเขามีไอเดีย ก็เลยมาลองนั่งดู โอเคอยู่นั่งสบาย
นอนด้วยนอน
แม้จะมีบอกหน่อยกำนันแจ๋วนะ
มี
ลองลองลองดู
แต่เอาออกเพื่อโชว์ก่อน
อ๋อโชว์
บอกมีคือบอกยังไม่ตั้ง
คือ เป็นเป็นการพักผ่อนหย่อนใจเหมือนกับ เหมือนพระเขาบอกให้ปลง สักวันหนึ่งเราก็ต้องมาอยู่ในโรงมานั่งแบบนี้แหละ อะไรประมาณนี้
หน้าเมนไง
หน้าเมนไงเวลา เวลาเผาก็ตั้งหลังพี่นั่งกันเลื่อนได้เวลาจะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเจ้าภาพ
เหรอ
ของนั่นมี
อ่าอีจาว
ไม่ ไม่ใช่
ไม่ต้องเหรอ
นอนไปเลย
แก้วนั่งด้วยประธาน ไปตรงนั้นไหนลองลองนั่งเป็นประธานพิธีกันหน่อยลองจะได้นั่งสองคนจะได้ดูว่าเป็นไง
โอ้นี่ ก็ญาติโยมนะก็ไม่มีอะไรมากกำนันก็จะบอกว่าว่าเที่ยวหน้าก็เบอร์สาม อะไรเทพรักษ์ แต่ว่าส่งมาไว้วัดใต้ไง
อ๋อ เทพรักษ์ เทพรักษ์บอกไว้วัดใต้
หมุนได้ไหมเนี่ย
ยกไม่ขึ้น
ไม่ไม่เอา ได้อยู่ แกให้มาเหรอ
แกเสียแล้ว
แกเผาของมาไง
เผา ก็
แกให้มาใช่ไหม
ใช่
ของอาจารย์
เอาฐานกับฝา ฐานฝามา
ไม้สักแท้อาจารย์ สองตัวนะคนนี้อาจารย์สามตัวก็ได้
ก็ออกอายุไปแล้วไง
ตอนแรกรู้สึกยังไง
ก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วไงเหมือนเหมือนเก้าอี้ปกติ เออแต่ถ้าคนคิดมันก็มีนะ
อันนี้โรงประกอบนะมันไม่ใช่โรง
แล้ว
อันนี้ฝาประกอบ
ฝาประกอบ
แล้วคิดยังไงที่มาอย่างเงี้ยมานั่งอย่างเงี้ย
ก็เห็นที่วัดกำนันที่วัดก็มีไอเดีย ก็เลยมาลองนั่งดู ก็ไม่มีอะไรนะถ้าคนไม่คิดอะไรก็คือเหมือนเก้าอี้ธรรมดา เออแต่ก็สวยด้วยนะ สวยเออสวยด้วย
ถ้าเปลี่ยนเป็นไม้สักน่าจะดีนะ
แล้ว
แผนเนี่ย
ไอเดีย พระเขาดีไหม
ดีไหมเหรอก็ต้องแบ่งเป็นสองอย่าง อย่างแรกก็คือเป็นการ เอาของที่ ไม่ได้ใช้หรือว่าเป็นของที่ อะไรที่คนกลัวกันอะว่าโลงศพเอ้ยไม่น่าจะมาทำเอามาทำเพื่อมาปรับภูมิทัศน์มาปรับอะไรภายในวัดก็ดูดี อย่างที่สองก็คือเป็นความเชื่อ ว่าบางคนก็ มานั่งแล้วกลัวจะเจอผีเจอนู่นเจอนี่ แต่ว่าพิธีพุทธเคยมีอะไรนอนในโลงใช่ไหมอ่านี่ก็คล้ายๆกันเหมือนแต่ว่านี่คือโอเพนมากกว่า เป็นเป็นการพักผ่อนหย่อนใจเหมือนกับ เหมือนพระเขาบอกให้ปลง สักวันหนึ่งเราก็ต้องมาอยู่ในโลงมานั่งแบบนี้แหละ อะไรประมาณเนี้ย
ในวัดนี้เคยมีมาอีกโปรเจกต์หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
เคยมาแล้วก่อนหน้านี้จะเป็นโรงธรรมดาแต่เดี๋ยวแต่เที่ยวนี้มีไม้สักมีเทพนมด้วย สวยสวยกว่าอ่าโลงทอง โอเคอยู่นั่งสบาย
นอนด้วยนอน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 
แม้ถ้ามีเบาะอีกหน่อยแต่กำนันแจ๋วนะ นะ
แป๊บนึง
ต้นอะไรวะเนี่ยมีหนาม
ฝาโลงเอ้ขาโลงรู้ป่ะ พี่รู้อ่ะรู้ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวโอ้แน่นอนจริงเลย
พี่มานั่งบ่อยไหมคะตรงนี้
นานๆมาทีใช่ไหม
อืม
อืม แล้วเคยนอนไหมเนี่ย
นอนมั่ง
อ๋อก็นอนมั่งนอนเล่นนอนอะไรนะปกติ
เย็นนี้พี่นะอากาศเย็นพอดีเลยนะ
อืม โอเค
อาจารย์เพลินที่มีพนักพิงอะครับ
เออเดี๋ยว
ใช่ครับที่มีพนักพิงอะครับ
อันนี้ก็แท่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับแต่นั่นคือมันมันก็เหมือนโรงแล้วครับ
มีคนมานอนนะ
เหรอ
มีนะมานอนนะ ลุงอะตลอดด้วยนะยันนู่นน่ะเขานอนกันนะ
อันนั้นของพระอาจารย์เพลิน
ไม่ใช่ครับอาจารย์เพลินที่เป็นพนักพิง
อันนั้นเมื่อกี้
อ๋อ ได้ดีดี กินสตรอเบอรี่ด้วยนะ นอนกันบ้างไหมเนี่ยนอนไหม
เพราะว่าถ้าเผื่อไปลงอย่างอื่นมันทนแดดทนฝนไม่ได้
อืม
ถ้าลงไม้สักเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าโยมที่มีศักยภาพหน่อยเนาะถึงจะเป็นลงไม้สัก
คนมีตังค์หน่อยถึงไม่ลงไม่สัก
แล้วแล้วไอเดียอาจารย์ไอเดียที่ว่าทำไมถึง
ไอเดียไอเดียก็คือ ถ้าเบื่อเผา มันก็ ไม่มีประโยชน์เนาะ
อ๋อไม่มีประโยชน์
อย่างน้อยก็เอามานั่งมานอนยังได้เนาะก็ยังมีประโยชน์มากกว่าแล้วก็อยู่นานบางทีเราตายแล้วมันยังอยู่เลย
แล้วแล้วประธานพิธีในงานศพในกล้านั่งไหม
เออแรกๆเริ่มให้สามเณรนั่งก่อน
อ๋อให้สามเณรนั่ง
ให้ให้มันเขาเรียกว่ามันติดรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้เราอยู่คุ้นกับเราก่อนให้สามเณรนั่งไปก่อนแล้วพอหลังจากนั้นก็ ก็ให้ประธาน
ก็เหมือนเหมือนกับเป็นการปลงไปในตัว
อ่าใช่ครับผม
ว่าเออเราเราโลงไม่น่ากลัวนะพอวันหนึ่งเราก็ต้องกลับไปอยู่ที่โลงนี่แหละ
อ่าถูกต้อง อ่าใช่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วงานศพเนี่ย ก็ให้เพื่อเรารู้ว่าเอออีกไม่นานเราก็ตามใช่
สักวันหนึ่งเราก็ต้องไป แล้ววันหนึ่งเราก็ต้องนอนแบบนี้แหละ
ถูกต้องครับก็เอามาให้ใกล้ๆอีกหน่อยอ่ะ
เออก็เลยให้ให้ เพื่อความทำความคุ้นเคยความสนิทครับอืม
อ่าใช่ใช่แต่บางทีแล้วคนเราก็ยังกลัวเนาะ
แต่แต่ว่าทางพุทธเนี่ยก็เหมือนก็ให้ให้ปลงนะสักวันหนึ่งเราก็ต้องมาอยู่ในนี้อะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ ใช่
เหมือนซ่อนกุศโลบายไว้ข้างใน
ถูกต้องครับถูกต้องเพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นหรือไม่ก็เหมือนธรรมะนะครับเราจะมองเห็นเราใช้ได้ไหม เราจะมองออกไหม
ตรงนี้ใช้ไปกี่งานแล้วพระอาจารย์
เออเพิ่งเสร็จหรือเพิ่งงานแรกนี่แหละครับ
เอาเพิ่งงานแรกเลยเหรอไปเลย
ใช่ครับผม
แล้วมีเสียงตอบรับ จากคนที่นั่งไหมครับ
อ๋อก็งานแรกก็ได้ยินโยมมาว่าเขาก็ไม่กล้านั่งนะ
แรกๆก็ยังยังกลัวอยู่
อ่าใช่ถูกต้องถูกต้องไม่กล้านั่ง
แต่ถ้าเผื่อได้นั่งไปแล้วหรือว่า
คือให้เขาเรียกว่าให้มานาน
เออใจบริสุทธิ์แล้วปลงแล้ว
ให้มันนานขึ้นบอกว่ารู้สึกว่ามันอยู่ใกล้กับตัวเราเขาก็จะนั่งได้แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นคนวัด
อืม อืม
คนวัดก็คือ
สบาย
เด็กวัดก็อาชินอาอยู่กับวัดเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนข้างนอกใช่ไหมก็ไม่ค่อยได้
ชิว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  อืม
ก็รู้สึกกลัวๆเนาะ
แต่ทางวัดทางหลวงพี่ก็อยาก
แต่ว่าถ้าเผื่อโยมเดินไปที่เคยลงนะอันนั้นน่ะมันเริ่มตั้งนานแรกๆก็ไม่มีคนนั่งนะ
อืม
พอตั้งนานๆแล้วอ่ะ
เริ่มมีคนมานั่งแล้ว
เริ่มมีคนนั่งแล้วนอนแล้วก็มี
เริ่มเริ่มมีเริ่มมีมาเซลฟี่แล้ว
อ่าใช่ครับทั้งนั่งทั้งนอนอันนี้มันอีกอีกแบบหนึ่งมันก็เลย
เที่ยงมีพนักงานมานั่งกินข้าวกันเต็มไปหมดเลย
มันเลยแปลกๆนะอ่าใช่ครับตอนแรกก็ไม่มีคนนั่งอ่ะนะพอมันเริ่มรู้สึกว่ามันใกล้ชิดกับเรารู้สึกมันเป็นธรรมชาติแล้ว
มันเหมือนคุ้นเคยแล้ว
อ่าคุ้นเคยแล้วก็เลยก็นั่งนอนกันไม่มีปกติ
อืม ก็เป็นเป็นเหมือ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 นทางพุทธอะสอนสอนไปในตัวว่าคนเราต้องปลง
อ่าใช่ครับแรกๆก็มีโยมถามนะ พี่นั่งแล้วเห็นอะไรไหม
อืม
บอกว่าถ้าโยมเห็นแล้วก็โยมก็มาเล่าให้หลวงพี่ฟังแล้วกันแต่โยมหลวงพี่ยังไม่เห็นนะ
อืม ไม่ยังไม่เห็นอะไรเห็นเลขไหมอ่ะมีเห็นเลขไหมยัง
อ่าก็ ก็ไม่มีนะครับไม่มีไม่มี ก็นั่งแล้วก็นอนหลับสบายปกติครับ
อืมก็เหมือนกับทำพิธีเหมือนเอ่อสะเดาะสะเดาะเคราะห์ไอ้อะไรนะนอนในโรงอะไรเงี้ยนะแต่ทีนี้ทีนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นว่าเอออยู่กับโรงนั่งชิวๆเพื่อ
อ่าใช่ครับ ก็เหมือนที่เราใช่ใช่ใช่ถูกต้องเพียงแต่ว่าที่เราคิดมากเพราะว่าเราคิดไปเอง
อืม
เราคิดไปแล้วก็เก็บไปฟงไปฝันอะไรเงี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้น
มีผีเฝ้าโรงไหมที่หลวงพี่ทำอ่ะ
มีผีก็ไม่เจอนะหลวงพี่ก็เคยนอนฝาโลงของเฮีย
อ่า
ฝาโลงก็ตอนนั้นก็นอนอยู่ก็เหมือนเหมือนเคยรู้จักอ่าที่เป็นแดกคูล่าใช่ไหมที่นอนแบบเนี้ยหลวงพี่ก็ลองนอนนะก็ไม่มีก็ไม่ได้
อ่า อ่า
ไม่เป็นไรอะ
เจออะไรไม่เห็นเจ้าของโลงก็มาทวงเลย
อ๋อ
อ้าว
ก็เหมือนกับอยู่คนละภพคนละโลกแล้วก็คือ
แต่ถือว่าที่เราคิดแหละอ่าใช่ถูกต้อง
เราต้องปลงแหละ
ต้องเพราะว่าคนที่จะเจอจะเห็นก็นอกจากที่ คนคนนั้นเคยเป็นญาติ
มี อื
มีจิตร่วมกันอ่าใช่ถูกต้องถึงจะเห็นถึงจะเจอกันถูกต้อง
ม มีสื่อกันได้ มีสัมผัสสื่อกันได้อะไรกันได้แต่ก็อยู่ที่ใจแหละว่าเออใจคิดแล้วเฮ้ยกูมานอนต้องเจออะไรเปล่าคือตอนนั้นคือมโนขึ้นก่อนละ
อ่ะ อ่าใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อืมอันนั้นคือยังไม่ปลงแล้วอย่างนั้นอ่ะ
อ่าใช่
ยังยังยังพะวงอยู่กับ
อ่าถูกต้องความกลัวเพราะทุกคนมีความกลัวอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะแต่เราก็คือคิดไปก่อนว่าอุ๊ยมันจะมีอะไร
อืม
แต่ที่จริงก็ไม่มีอะไร
โอเคเอาเดี๋ยวให้หลวงพี่เอานี่ไปมันดันเลย
กำนันครับ
ครับ
มีไอเดียยังไงที่เอาโลงมาทำ
อ๋อเป็น
ที่นั่งครับ
เป็นไอเดียของลุงพี่หนุ่มเขา
ครับ
เพราะว่าโรงนี้ก็เอ่อตอนนั้นเห็นชำรุดเอ่อมีปลวกเอามากินชำรุดทรุดโทรมก็จะทิ้งก็เสียดายลุงพี่ก็เลยมาแปลงเป็นให้ใช้ประโยชน์ได้
อืม เรามีกุศโลบายยังไงในความความคิดอย่างเงี้ยพี่
กุศโลบายก็อยาก ลุงพี่เห็นลุงพี่แล้วท่านบอกว่าอยากให้เกิดความเคยชิน
อืม
เออให้ปองให้ปอง
แล้วแล้วต่อไปไอเดียนี้เราจะทำอยู่เรื่อยๆไหมฐานโลงฝาโลงเนี่ย
ก็ ส่วนหนึ่งที่ชำรุดที่บูรณะไม่ได้แล้วก็ จะมาดัดแปลงส่วนหนึ่งที่ยังดีใช้ได้ก็คงจะต้องเก็บ
อ๋อ คือเป็นตามความเหมาะสมนะเก็บไปให้เป็นประโยชน์
อ่าก็ต้องเก็บไว้เพราะว่าเป็นของหายากแล้วสำหรับโลงทอง ชุดนี้
ตอนนี้ทำตอนแรกๆชาวบ้านเขารู้สึกไง
ก็ยังใหม่อยู่นะยังยังใหม่อยู่ยัง
ยังมาอยู่ มันยังกลัวๆเนาะ
ใช่ใช่
ยังกลัวๆอยู่
กำนันฝากถึงชาวบ้านที่เข้ามาแล้วเห็นแล้วไม่กล้านั่ง ไหมคะ
ก็
ก็ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวเนาะ
<laughs> นะ
ก็บอกไม่ต้องกลัวอ่าไม่ต้องกลัวดีกว่า
บอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะ
นั่งได้นะนั่งได้นั่งได้ปงปงมาในตัว
นั่งได้นั่งได้นั่งได้ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วตอนนี้ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว
อืม ก็ปกติทางวัดก็มีอยู่บริเวณรอบริมน้ำถูกไหม
ใช่ครับมีอยู่
เป็นฐาน
เป็นฐาน
ห้าหกฐานอยู่รอบๆวัดริมน้ำใช่มานั่งทานข้าวเด็กก็มานั่งกันทุกวันเนี่ยเด็กๆก็มานั่งชมวิวกัน
ก็ก็คนก็มานั่งใช้ปกติ อ๋อ ก็ไม่ได้ว่ากลัวอะไรก็นั่งกันปกติ
นะไม่กลัวมืดๆเขาก็ไม่กลัวกันนะไม่มีอะไร
มีประโยชน์ด้วย
แรกๆก็มีอาจจะมีความกลัวกันบ้าง
อืม
ใช่อยู่ไปมาก็ชินชินไปเอง
แต่เดี๋ยวนี้ก็ปกติ
อืม คืออันนั้นเป็นแค่ฐานอันนี้ประกอบเป็นพนัก
ใช่
ลงเลย
พิงด้วยอ่าครับผม
ใช่